มาจากแกวันนี้ทำหมูสับทอดกระเทียมพริกไทยครั้งแรกนะคะ ไปซื้อกระเทียมมาเลยซื้อไม่เป็นนะคะ ตอนแรกก็ไปถามที่ร้านแม่ค้าเขาขายกระเทียม บอกว่าแบบไหนนะคะ มีกลีบใหญ่กลีบเล็กเขาบอกกลีบเล็กมันหอมกว่าอร่อยอ่ะก็ลองดู นี่ดิฉันใส่น้ำมันงาลงไปทอดกับกระเทียมนะคะ แล้วน้ำมันมันน้อยไปก็ใส่ไปอีกนิดนึง แล้วทอดทอดไปพอมันเหลืองๆนะก็ใส่หมูสับที่เราหมักอย่างเรียบร้อยแล้วลงไปนะคะ อ่าเอามันไม่แค่เหลืองนะคะ หลังๆมันเริ่มไหม้แล้วค่ะไอ้กระเทียมอะค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งแรกของเราใส่พริกไทยกับน้ำมันหอยลงไปนะคะ แล้วซอสปรุงรสที่เราปรุงไว้เอง ข้าวดิฉันก็หุงไม่เป็นทำไงแต่ก็ซื้อมาเอานะ <laughs> แล้วมันเย็นโอเค เอาไปทอดทอดทอด ผัดผัดคลุกกับไอหมูของเราเลยนะคะ เพราะหมูของเรานั้นมันมันเหมือนมันมีน้ำเยิ้มๆจากน้ำมันหอยนู่นนี่นั่นนะคะดิฉันก็เลยผัดรวมกับข้าวไปเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วตอนอีทำไข่ดาวนี่ก็อุตส่าห์ทำซะสวยงามเลิศหรู ปรากฏว่าลืมถ่ายค่ะ ไม่เป็นไรนะถ่ายตอนกินเอาละกันเนาะ ชิมไข่ก่อนเลย เฮ้ย ไม่ธรรมดา เฮ้ย ข้าวนี่โอเคเลย เฮ้ย อร่อย ไปตักจ้วงเอาจ้วงเอาสงสัยเตรียมเตรียมของนานหิว เตรียมตั้งแต่แกะกระเทียมไม่เป็นจนเออ มันก็ต้องแกะให้ได้เด้อ ไปลองทำกันดูนะ อร่อยว่ะ ครั้งแรกใช้ได้เลย เจอกันค่ะคลิปหน้า